อ่ะทุกคนครับมาลองทำข้อสอบจริงสอบเข้าสาธิตปทุมวันที่เพิ่งสอบไปวันนี้เลยนะครับของหลักสูตร EPTS หรือว่า EP นั่นเองอ่ะมาลองดูซิว่าตอบกันได้หรือเปล่าสำหรับข้อนี้นะครับ Jean has a red stain on her carpet where she ตืด wine เป็นเรื่องของคำศัพท์นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่ให้มาเนี่ยกริยาหมดเลยใช่ไหมครับ คราวนี้ทุกคนเวลาทำคำศัพท์เนาะทุกคนต้องดูบริบทถึงจะตอบได้นะลูก เหตุการณ์ก็คือว่า on her carpet บนพรมมันมี a red stain เออคราวนี้ใครไม่รู้คำว่า stain ข้อนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าน้องก็ต้องดูจากสีไงมันเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วมันอยู่บนพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ ซึ่ง stain จริงๆแล้วเป็นคำนามเนาะแปลว่ารอยเปื้อนนั่นเองนะครับ มีรอยเปื้อนอยู่บนพรมนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เธอไปทำอะไรไว้นะฮะ ข้างหลังมีคำว่า wine หนูว่าทำอะไรกับ wine wine ที่เป็นเครื่องดื่มอะน้อง มันถึงเป็นสีแดงล่ะ มันก็ต้องทำหกใช่ไหมครับงั้นคำตอบก็ต้องเป็นข้อ 1 นั่นเองนะครับ อ่ะ ขึ้นเฉลยมาเลย คราวนี้ spilled เห็นไหมมันมาจากคำว่า spill นะครับ ก็คือแปลว่าทำหกเนาะ ส่วนข้อ 2 blamed อันนี้แปลว่าตำหนินะจ๊ะ แล้วก็ 3 ครับ acquire ก็คือแปลว่าได้รับนะ แล้วข้อ 4 baked อันนี้เราเคยเห็นแบบตามร้านเบเกอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็คืออบทำขนมนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับไวน์เลยนะฮะ อ่ะ ใครตอบข้อนี้ได้ ถือว่าเก่งมากๆครับ